เคียวกำจัดวัชพืชครับเพื่อนๆนี่นะครับ เจอวัชพืชก็ ดึงได้เลยนะครับ เกี่ยวได้เลยนะครับ กระจายเลย ถ้าเพื่อนจะนั่งถากให้เรียบอย่างนี้ก็ได้นะนี่นะครับเกี่ยวไปได้เรื่อยๆครับ นี่เห็นไหมเพื่อนราบเรียบครับ คมด้วยนะเพื่อนนะ นี่นะครับกว้างๆครับ เคียวกำจัดวัชพืชนะถ้าเพื่อนๆมีวัชพืช บริเวณที่ไม่กว้างมากนะครับ ก็แนะนำเคียวอันนี้นะครับและที่สำคัญเพื่อนๆเคียวนี้นะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลย เนื่องจากเขามีขนาดใหญ่นะเพื่อนเนาะ แต่งใบกล้วยนี่นะครับ คมกริบครับ มาแต่งต้นไม้นะครับ นี่มันมาลุกมาถนนของเพื่อนเนาะ นี่ครับคมมากครับ นี่ครับ สามารถตัดแต่งต้นไม้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยหรือสวนกล้วยนี่นะ เหมาะเลยโหนี่กิ่งใหญ่ๆเลยครับ ออกมาขวางถนนเราแล้วนะ นี่ครับคมมากครับ นี่ครับ นี่แล้วก็ไม่มีกิ่งขวางถนนแล้วนะครับ นี่ครับต้นกระถินที่เกิดมานี่นะครับอืม ตัดเลย นี่ครับไม่ได้ใช้ละ ตัดทิ้งได้ครับ เพื่อนๆครับนี่ มีปลีกล้วยแบบนี้เนี่ยนะครับ <coughs> มันจะต้องยื่นไปไกลใช่ไหมครับ นี่ก็ไม่ต้องยื่นไกลนะครับ เราเกี่ยวเข้ามาได้เลยครับ นี่คมๆเห็นไหม คมกริบเลยครับรอยตัดคมมาก ได้อาหารไปกินแล้วครับปลีกล้วยครับ พาเพื่อนมาดูปลีกล้วยทางนี้ นี่ครับตัดแต่งเลย เพราะว่าเขา ลุกล้ำมาทางถนนนะเพื่อนเนาะ นี่ครับตัดออกเลยครับนี่ปลีกล้วยที่เราต้องการ สุดหรือยังเพื่อนๆดูสิ สุดแล้วนะครับ สุดแล้วก็ตัดเลย นี่ครับ นี่ฮะรอยตัดคมๆเพื่อนๆ นี่ครับ ได้ปลีสองหัวแล้วครับวันนี้ มันจะมีสามหัวหรือเปล่าครับถ้าสังเกตไม่ผิดนะ <coughs> ใบกล้วยเพื่อนๆเนาะ ที่เหี่ยวแห้งครับนี่อย่างเงี้ยตัดก็ตัดยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคียวนี่ดูสิครับเพื่อน รอยบาดคมๆเลยนะครับนี่ ตัดขาดง่ายมาก เหมาะในการตัดแต่งกล้วยนะครับ แล้วก็ พืชที่อยู่ในสวนนะ ขนาดเล็กวัชพืชเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นไม้แก่นไม้ยืนต้นเนาะมะพร้าวนะครับเพื่อน อืมคมกริบครับ เพื่อนๆมีหรือยังนะครับ มีติดสวนหรือยังเคียวเกี่ยววัชพืชนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสนใจก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ